สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้ ครูก็จะมาเฉลยโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ของข้อที่ครูยังไม่ได้เฉลยนะคะ ก็คือข้อนี้ นักเรียนมาดูค่ะ ธิดาอ่านหนังสือเล่มหนึ่งวันแรกอ่านได้1/5ของเล่ม คำว่าของมันคือการอะไรคะ คำว่าของคือการอะไร คำว่าของคือการคูณใช่ไหมคะ1/5ของเล่ม เล่มเราให้เป็นตัวแปรอะไรก็ได้นะคะ ในที่นี้ครูให้เป็นตัวแปร x 1/5ของเล่มมันก็คือ1/5 x ต่อไปวันที่2อ่านได้1/3ของเล่มมันก็คือเท่าไหร่คะ1/3 x รวม2วัน รวมมันคือการบวกใช่ไหมคะ อ่านได้ไม่ต่ำกว่า คำว่าไม่ต่ำกว่า56หน้า มันเอา56หน้าด้วยไหมคะ เอา56หน้าด้วย เพราะฉะนั้นมันคือเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ เราก็จะเขียนเป็นอสมการได้ดังนี้ค่ะนักเรียน1/5 x คำว่ารวมคือการบวกใช่ไหมคะ บวก1/3 x มากกว่าหรือเท่ากับ56ตามตัวเลย นักเรียนดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ1/5กับ1/3มันคือการบวกลบเศษส่วนใช่ไหมคะ การที่เราจะบวกลบเศษส่วนได้นั้นตัวส่วนหรือตัวข้างล่างเนี่ยต้องมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นครูจะใช้หลักการคูณไขว้นะคะ ก็จะเป็น1 3คูณ1 3คูณ1ก็ได้3มี x ด้วยนะคะ ใส่ x ลงไป5คูณ1ได้ 5x ใส่ 5x ลงไป ต่อไปตัวส่วนคูณส่วน5คูณ3ได้เท่าไหร่คะ5 3ได้15ต่อไปเหมือนเดิมค่ะ มากกว่าเท่ากับ56ต่อไปข้างบน บรรทัดนี้เราต้องย้ายอะไรก่อนคะนักเรียน บรรทัดนี้เราต้องย้าย15จากหารไปคูณ เพราะฉะนั้นข้างบนเราจะได้เท่าไหร่คะ 3x บวก 5x ได้ 8x 56คูณ15ได้840ต่อไปหา x ย้าย8จากคูณไปหาร8 1เป็น8 8 5 40เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ105มันเอา5ด้วยไหมคะนักเรียน มากกว่าหรือเท่ากับ105เอา5ด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์ถามว่าหนังสือเล่มนี้มีจำนวนอย่างน้อยกี่หน้าตอบเท่าไหร่คะ105หน้านะคะ ต่อไปมาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อนี้มีหลายคนที่ทำถูกแล้วก็มีหลายคนมากๆที่ทำผิดนะคะ ข้อนี้นะคะมาดูโจทย์ ไหนล่ะ มาดูโจทย์ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีอัตราส่วนความกว้างต่อความยาวเป็นเท่าไหร่คะ 3 ต่อ 5 เราวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาเพื่อไม่ให้งงนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สมมุติว่าตรง มีอัตราส่วนความกว้างต่อความยาว 3 ต่อ 5 คำว่าอัตราส่วนเนี่ย 3 ต่อ 5 เนี่ย มันคือตัวเลขที่แท้จริงหรือยังคะ มันคือตัวเลขยังไม่จริง เพราะฉะนั้นเราจะให้เป็นอัตราส่วน 3x ต่อ 5x นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูโจทย์ค่ะ มีความยาวรอบรูป คำว่าความยาวรอบรูปคืออะไรคะ มันคือด้านกว้าง 2 ด้านใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านยาวอีก 2 ด้าน มันก็คือความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย ไม่น้อยกว่า คำว่าไม่น้อยกว่า คือเครื่องหมายอะไรคะ ไม่น้อยกว่า 48 เซนติเมตร เอา 48 ด้วยไหมคะ เอา 48 ด้วย แสดงว่าคำว่าไม่น้อยกว่าต้องไปทางไหนคะ ต้องมากขึ้นใช่ไหม ก็จะเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ 48 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามีความยาวรอบรูป มันก็คือมีด้านกว้าง 2 ด้านใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 2 คูณ 3x บวกกับการหาความยาวรอบรูปต้องเอาด้านทั้ง 4 ด้านมาบวกกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเครื่องหมายบวก ด้านยาวอีก 2 ด้านก็จะเป็น 2 คูณ 5x ตามด้วยเครื่องหมายอะไรคะ มากกว่าหรือเท่ากับ 48 3 2 เป็น 6x บวก 5 2 เป็น 10x มากกว่าหรือเท่ากับ 48 บวกกันได้เท่าไหร่คะ 16x มากกว่าหรือเท่ากับ 48 x เดียวมากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่คะ 3 เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะได้ 3 คูณ 3 เท่ากับ 9 5 3 เป็น 15 โจทย์ถามอะไรคะ ตรงนี้จบหรือยังเอ่ย เราแก้สมการจบแล้วแต่ตอบ3เลยได้ไหม เราต้องดูคำถามของโจทย์ด้วยนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้มีพื้นที่อย่างน้อยเท่าไร โจทย์ให้หาพื้นที่ใช่ไหมคะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าว่ายังไงคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คืออะไรคะ กว้างคูณยาว เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าอะไรคะ กว้างคือ 9 ยาวคือเท่าไหร่คะ 15 เพราะฉะนั้น 15 คูณ 9 ได้เท่าไหร่คะ 135 นั่นเอง ข้อนี้จึงตอบ 135 แต่เขาไม่ได้ให้หน่วยมาใช่ไหมคะ เราก็ตอบแค่นี้ค่ะ อ่ะสำหรับชั่วโมงนี้ก็ใครที่ ทำผิดก็ไปแก้ให้มันถูกนะคะ เดี๋ยวเวลาสอบเวลาอะไรเราจะได้อ่านทบทวนนะคะ ข้ามนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ